สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาถ่ายแบงค์ที่ป้าเดือนสะสมไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้แบงค์ที่ระลึกเด้อพี่น้อง ของพระราชินี อันนี้แบงค์ที่ระลึกของพระราชินี ที่ป้าเดือนเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ ที่ระลึกของพระราชินี อันข้างหน้าก็สิเป็นนายหลวงรัชกาลที่ 9 เนาะค่ะเนาะ นี่ ข้างหน้าข้างหลัง อันนี้ของพระราชินี อันนี้แบงค์ 500 เด้อพี่น้อง แบงค์ 500 ของป้าเดือนได้จักใบเนาะ นี่แบงค์ 500 แบงค์ 500 ของนายหลวงพระราชินีเด้อพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ 500 นี่พี่น้อง แบงค์ 500 ของนายหลวงพระราชินี ป้าเดือนก็สิเอาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ป้าเดือนเก็บไว้แต่โดนๆ พุ้นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่นั้นใหม่ๆ พุ้นล่ะ เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ นายหลวงพระราชินี ได้มาจักใบ โอ้โห โอ้ย อิหยังกัดเนาะวันนี้เนาะพี่น้อง มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อพี่น้อง รีวิว นายหลวงพระราชินี แต่ก่อนนี่เขาเจ้าพิมพ์ออกมาเท่าใดก็บ่ฮู้เนาะ ป้าเดือนก็บ่ฮู้คือกัน เขาเจ้าให้ไปแลกเอา กดอยู่ตู้เอาพี่น้อง กดอยู่ตู้เอา แต่ว่าป้าเดือนบ่ได้ไปกดอยู่ตู้ดอก ป้าเดือนเอาซุมเขาเจ้าทอนมา เขาเจ้าทอนมาให้ ป้าเดือนก็เลยเก็บไว้ ก็บ่ค่อยได้ดอก ได้ป้าเดือนก็เก็บไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้ ได้มาจักใบบ่ฮู้ ได้มาสี่ใบพี่น้อง ได้มาสี่ใบ สี่ใบก็เป็นเงิน 2,000 พอดีเนาะ ที่ป้าเดือนเก็บไว้ ได้มาสี่ใบ ได้มาสี่ใบ นี่ได้มาสี่ใบพี่น้อง แต่อันนี้ป้าเดือนได้มาหลายอยู่ อันนี้ป้าเดือนเก็บไว้หลายอยู่ เก็บไว้หลายอยู่ นี่ก็ได้มาสี่ใบ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สี่ใบ ได้มาสี่ใบก็เป็นเงิน 2,000 อันนี้สี่ใบเป็นเงิน 2,000 เนาะพี่น้อง เก็บไว้เป็นที่ระลึก บ่ใช้เด้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกพี่น้อง ย้านตั้งแต่ลูกเต้ามาลักเอาไปใช้ เก็บไว้ต่อไปล้มหายตายจากลูกหลานสิได้เอาเบิ่งเป็นที่ระลึกเนาะเนาะ ป้าเดือนก็สิเอาให้เบิ่งเท่านี้เด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอก เอาแบงค์รีวิวแบงค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระราชินี ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง